สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะอ้อมก็อยู่ที่หน้างานนะคะ วันนี้มาดูงานมุงหลังคาค่ะ คือที่จริงวันนี้ช่างเขาจะส่งงานให้เรานะคะ แต่ว่าเออมันขาด คลอดสันนะคะ อยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าตัวนะคะ ก็เลยจบงานไม่ได้ ก็เลยต้องรออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าหลังคานี่คือมันต้องสั่งพิเศษค่ะ ต้องรอนะคะ ก็เลย มาอัปเดต บรรยากาศรอบๆงาน โครงหลังคาแล้วก็งานมุงหลังคาให้ดูก่อนนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งให้ดู ตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ